สวัสดีค่ะ วันนี้กลุ่มเราจะมานำเสนอเรื่อง Fall Detection Artificial Intelligence ค่ะ รายชื่อผู้จัดทำมีดังนี้ค่ะ หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์เก้าแปด นางสาวจิตติมา คำดี หกสี่ศูนย์หนึ่งศูนย์เจ็ดสี่สาม นางสาวลลิตา ธรรมคุณ หลักการทำงาน YOLO You Only Live Once เป็นโมเดลคอมพิวเตอร์วิทัศน์ยอดนิยมที่มีความสามารถในการตรวจจับ และการแบ่งส่วนวัตถุในภาพ ช่วยให้สามารถตรวจจับวัตถุแบบเรียลไทม์ในข้อมูลภาพและวิดีโอได้อย่างแม่นยำ ซึ่งเราจะใช้ YOLO วี แปด คือ YOLO เวอร์ชันที่ แปด โดยนำ YOLO วี แปด กับ Python ใช้ร่วมกันในการตรวจจับการล้ม แล้วบ่งบอกว่าเกิดการล้ม เมื่อกดปุ่ม Run วิดีโอจะแสดงผลออกมา ถ้าเกิดการล้มจะปรากฏกรอบสี่เหลี่ยมที่มีคำอธิบายประกอบขึ้น รอบบุคคลที่ล้มค่ะ ต่อไปจะเป็นตัวอย่างโค้ดของกลุ่มเรานะคะ มีดังนี้ค่ะ
โค้ดนี้เป็นการใช้งาน YOLO Model สำหรับตรวจจับวัตถุในภาพ โดยใช้ไลบรารี Ultra Realistic เพื่อทำการตรวจจับวัตถุในวิดีโอที่ระบุ และทำการวาดกรอบสี่เหลี่ยมรอบวัตถุที่ตรวจพบบนภาพให้เห็นได้ โดยโค้ดทำงานโดยการอ่านวิดีโอ frame by frame และทำการส่งแต่ละเฟรมเข้าสู่โมเดล YOLO เพื่อทำการตรวจจับวัตถุจากนั้นทำการวาดกรอบสี่เหลี่ยมรอบวัตถุที่ตรวจบนภาพ และแสดงผลที่ได้บนหน้าต่างแสดงภาพของ OpenCV โดยโปรแกรมจะสิ้นสุดการทำงานเมื่อผู้ใช้กดปุ่ม Q บนคีย์บอร์ด หรือเมื่อจบวิดีโอ
ผลที่ได้จากการรันโค้ด Python นะคะ ในไฟล์วิดีโอที่ชื่อ fall underscore detection เอ็ม พี สี่ ทางผู้จัดทำได้รวบรวมคลิปวิดีโอลักษณะการล้มหลาย ๆ รูปแบบไว้ ซึ่งมี เจ็ด รูปแบบด้วยกันค่ะ เพื่อใช้ในการแสดงผลการทำงานของโปรแกรม ในการแสดงผลจะแสดงโดยการวาดกรอบและป้ายชื่อวัตถุที่ระบุว่า fall ขีด detected ซึ่งจะแสดงผลตอนที่มีคนล้มจริงค่ะ ดังภาพต่อไปนี้ค่ะ การประยุกต์ใช้งานมีดังนี้ค่ะ ระบบตรวจจับการล้มในผู้สูงอายุ ระบบตรวจจับการล้มของพนักงานในโรงงานอุตสาหกรรม ระบบตรวจจับการล้มของเด็กในบ้าน ระบบตรวจจับการล้มผ่านกล้องเว็บแคมค่ะ ข้อเสนอแนะนะคะ หนึ่ง การใช้ร่วมกับกล้องตรวจจับแบบเรียลไทม์ แจ้งเตือนผ่านช่องทางต่างๆ เมื่อมีการตรวจจับการล้มเกินกว่าเวลาที่กำหนด เช่น ไลน์ Application การโทรทางโทรศัพท์มือถือเพื่อแจ้งเหตุฉุกเฉิน Telegram Chatbot ผ่าน Python สอง การใช้ร่วมกับกล้องเว็บแคมหรือกล้องวงจรปิด โดยมีการถ่ายภาพจากกล้องเมื่อตรวจจับการล้ม แจ้งเตือนผ่าน ไลน์ Application ค่ะ ขอจบการนำเสนอของกลุ่มเราเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ